สวัสดีครับ หัวข้อสัปดาห์นี้ก็คือ Why Apple นะครับ หรือว่าเหตุผลว่าทำไม ก็วิดีโอต่อไปนี้เนี่ย มันจะแสดงให้เห็นว่า iPhone iPad แล้วก็เครื่อง Mac นะครับ มีประโยชน์สำหรับธุรกิจของเรายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาที่วิดีโอตัวแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว iPhone เนี่ยสามารถถ่ายรูปแล้วก็เขียน ขีดเขียนรูปร่างเข้าไปที่ตัวรูปภาพได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อถ่ายทอด ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานได้อย่างง่ายๆนะครับ อย่างเช่นรูปในวิดีโอตัวอย่างนะครับ ตัวถัดไปก็คือ ตัว Face ID นะครับ ตัว Face ID เนี่ยนอกจากที่เราสามารถปลดล็อก iPhone เพื่อเข้าไปใช้งานเครื่องได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่จะลงชื่อเข้าใช้ในแอปต่างๆ หรือว่าอย่างในวิดีโอตัวอย่างเนี่ยก็คือเป็นการใช้ตัว Face ID ปลดล็อกโน้ตที่เราทำการล็อกไว้นะครับ เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูล เกี่ยวกับงานบน iPhone ได้อย่างง่ายและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ตัวถัดมานะครับก็คือการใช้งาน FaceTime แบบกลุ่มนั่นเอง ก็ลูกค้าที่ใช้งานตัว FaceTime เนี่ยสามารถเริ่มโทร FaceTime แบบกลุ่มจากแอป FaceTime ได้เลยนะครับตอนนี้ แล้วก็นอกจากการสนทนาแบบกลุ่มในข้อความเนี่ยยังสามารถเพิ่มคนได้มากถึง 32 คนด้วยกันนะครับ แล้วก็จะทำให้พวกเขาเนี่ย สามารถพบปะกับทีมงานได้อย่างง่ายดายเลย วิดีโอที่แสดงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ถัดมาก็จะมาในส่วนของ iPad นะครับ iPad เนี่ยนอกจากจะมีจอภาพที่มีความกว้างแล้วทำให้มุมมองในการอ่านหรือขีดเขียนข้อความเนี่ยชัดขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว iPad เนี่ยยังสามารถใช้งานแบบ multitasking หรือใช้งานพร้อมๆกันหลายจอได้ด้วยนะครับ วิธีที่เราดูจากตัว ภาพตัวอย่างเนี่ยก็คือจะเป็นการทำ Split View นะครับ แบ่งจอภาพเป็น 2 ส่วน สามารถทำโดยการลากตัวแอปพลิเคชันเปิดแอปพลิเคชันไว้แล้วก็ ลากอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่รองรับเนี่ยมาจากตัว Dock นะครับ ลากมาไว้ข้างๆ แล้วก็แบ่งจอให้เป็น 4 ส่วนได้ด้วยนะครับ 4 ส่วนนี้หมายถึง ย่อออกมาเป็นหน้าต่าง 1 ใน 4 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการสแกนแล้วก็เซ็นชื่อบน iPad นะครับ เพียงแค่เราเปิดตัวแอป Note เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปไฟล์เอกสารนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ตัว Apple Pencil เนี่ยเซ็นไปบนเอกสารรูปภาพได้เลย แล้วก็ยังสามารถนำไปส่งเมลหรือว่าออกไปทางเครื่องปริ้นได้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันช่วยเหลือ ลูกค้าที่ต้องการนำ iPad ไปใช้งานเนี่ยในธุรกิจเนี่ยค่อนข้างง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ เป็นเกี่ยวกับ Why Mac นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเหตุผลแค่เพียงบางส่วนที่ทำให้ Mac เนี่ยเหมาะสำหรับการทำงานเป็นอย่างยิ่ง ทีนี้เนี่ยตัว Mac เนี่ยสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่นพวกความเข้ากันได้ความต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีฟีเจอร์ห้ามรบกวนแบบใน iOS ด้วยนะครับ อีกทั้งยังเสริมความปลอดภัยด้วย Touch ID ด้วย มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ก็คือความเข้ากันได้เนี่ย อย่างเช่นตัว Microsoft Office เนี่ยที่ใช้งานได้บน Mac เนี่ย นอกจากนี้ก็ยัง รวมไปถึงแอปพลิเคชัน Third Party ต่างๆด้วยนะครับ ก็คือในภาพเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าเวลาที่เราทำงานอยู่บนเครื่อง Mac เนี่ย เราสามารถใช้โปรแกรมอื่นที่ไม่ใช่โปรแกรมของ Apple เนี่ยใช้งานร่วมกันกับธุรกิจของเราได้ด้วยนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราใช้งานบน Mac ที่มีชิป M1 เนี่ยจะช่วยลูกค้าได้งานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ทีนี้จุดเด่นก็คือเรื่องความต่อเนื่องครับ ลูกค้าที่ใช้เครื่อง Mac อยู่แล้ว แล้วก็ยังมีตัว iPhone ใช้งานควบคู่ไปด้วยนะครับ ที่เป็นโทรศัพท์ เวลาที่เราพิมพ์ข้อความหรือ Copy ข้อความ ไว้ในคลิปบอร์ดของบน iPhone นะครับ เราสามารถไปกดเพจวางบนเครื่อง Mac ที่ใช้ iCloud เดียวกันได้เลยนะครับ ที่เป็นเครื่อง Mac ของเรา ก็เพื่อที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ เราทำงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ <coughs> คุณสมบัตินี้เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า continuity นะครับ ตัวถัดมาครับ handoff handoff เนี่ยก็คือจะเป็นคุณสมบัติเกี่ยวกับความต่อเนื่องอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อเวลาที่ handoff ของลูกค้าของเราเนี่ย เริ่มทำงานบนอุปกรณ์เครื่องหนึ่ง แล้วก็สลับไปใช้งานกับอีกอุปกรณ์หนึ่งนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกัน ตรงนี้เนี่ยมันจะทำตัวเครื่องทั้งสองเครื่องเนี่ยต้องอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนะครับ หรือในวงแลนเดียวกัน แล้วก็เป็นรุ่นที่รองรับขึ้นไปด้วยนะครับ ถึงจะใช้คุณสมบัตินี้ได้ อย่างวิดีโอตัวอย่างเนี่ยแสดงได้ชัดเจนเลยนะครับ เวลาที่ เราเปิดภาพหนึ่งที่อยู่บน iPad นะครับ แล้วก็ใช้ Apple Pencil วง ทีนี้พอเรามาเปิดภาพเดิมที่อยู่ภาพเดียวกันนะครับ ที่อยู่บนเครื่อง Mac เนี่ย ก็จะสังเกตความเปลี่ยนแปลง ที่ต่อเนื่องตามมาเลย คุณสมบัติเรียกว่า handoff นะครับ ตัวถัดมานะครับเมื่อ เราทำงานอยู่ตอนกลางคืนหรือว่าในช่วงเวลาไหนก็ตามเนี่ยเราก็ต้องการสมาธิอย่างสูงนะครับ ทีนี้เมื่อเรา sign in ตัว iMessage หรือว่าแอป Social Network ต่างๆ แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนไว้นะครับ เรายังสามารถ เข้าที่ Control Center ที่มุมขวาบนนะครับ ตรงนี้เหมือนกับใน iOS นั่นเอง เราสามารถปิดการรบกวนได้นะครับ คุณสมบัตินี้ที่ Apple พัฒนามาเพื่อดึงมาจากตัว iOS ก็ถือว่าใช้งานใน เครื่อง Mac ที่เรานำมาใช้เกี่ยวกับงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็ เป็นฟีเจอร์เด่นที่เพิ่มเข้ามาในเครื่อง Mac นะครับ ก็คือตัว Touch ID หรือสแกนลายนิ้วมือนั่นเอง ก็จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราเปิดไฟล์เอกสารที่เราทำการล็อกไว้เนี่ย เราสามารถเปิดดูไฟล์เอกสารนั้นได้อย่างปลอดภัยง่ายๆ ด้วยการสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ ก็ช่วยส่งเสริมให้ลูกค้าที่ใช้เครื่อง Mac ในการทำงานอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยครับว่าไฟล์จะถูกแอบดูโดยบุคคลอื่น ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Why Apple นะครับ สวัสดีครับ